เบอร์สามแปดเนี่ย แล้วก็นมหนูปลายเนี่ย ผมจะไล่อยู่ที่เบอร์ร้อยแปด ผมใช้คาบูตัวนี้นะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย เดิมๆมันจะเป็นร้อยสิบนะครับผม ก็คือเอาง่ายๆผมลดมา จากเดิมมันต้องเป็น สี่สิบห้า ร้อยสิบ ผมก็เหลือ สามสิบแปด ร้อยแปด นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันตอนท้ายว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับผม ส่วน ถามว่าใครจะใส่ สี่สิบห้า ร้อยสิบ ได้ปกติไหมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม เพียงแต่อาจจะต้องจูนใหม่ เพราะว่าเมื่อเราอุดบำบัดไปแล้วเนี่ย อากาศมันเข้าน้อยลงนะครับ ก็ทำให้น้ำมันมันบาง พอน้ำมันบางมันก็จะยิงปลายท่อตอนที่เราผ่อนคันเร่งนั่นเองนะครับผม ส่วน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจูนกันอีกทีนะครับผม ตอนประกอบก็ไม่มีอะไรครับ ดู ดูให้ตัวโช้คเนี่ย เนี่ยมันไม่สึกก็เป็นอันใช้ได้นะครับผม แล้วก็ ประกอบปกติครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ ถ้าในกรณีที่บางคนเนี่ยมีอาการ อ่าพอประกอบไปแล้วน้ำมันเนี่ยหยดอยู่ตรงนี้ หยดอยู่ตรงใต้ถ้วยคาบูตรงรูเนี้ยครับ อ่าหยดตลอดเลย หยดติ๊ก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 เลยเนี่ย แล้วก็ขันน็อตตัวเนี้ยก็อุดไม่อยู่ ก็ให้เรามาดูที่ตัวลูกลอยนะครับ บางทีตัวลูกลอยเนี่ย มันอยู่ในคาบู มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่ะ อยู่ลักษณะแบบนี้ มันก็จะห้อยลงได้แบบนี้ มันเป็นตัวลูกลอย ถ้าน้ำมันมันขึ้นไปเทียบอยู่แบบนี้ มันก็จะหยุดการจ่ายน้ำมัน ก็จะทำให้น้ำมันไม่ท่วม แต่ถ้าลูกลอยของท่านเนี่ย มันกระดกเกินไปหรือว่า อ่ากระดกเกินไปนั่นแหละ มันก็จะทำให้น้ำมันมันรั่วตลอดนะครับ ก็ดูที่ตัวนี้ ถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันจะดัดได้ อ่า แต่ผมไม่รู้ว่าของเทียมมันเป็นพลาสติกเปล่า แต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ย มันจะเป็นเหล็กครับ แล้วมันจะดัดได้ นะครับ ก็ให้เราดัดอีกนิดนึงให้มัน ให้มันไม่ต้องสูงขึ้นไปครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยดัดให้มัน ให้มันเหมือนห้อยลงมาหน่อยก็ได้ ไม่ต้องให้มันสูงอย่างนี้ เพราะว่าถ้ามันสูงมันก็จะน้ำมันมันก็จะท่วมนะครับผม เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วไปดูกัน
หลังจากนั้นเราก็จะมาประกอบที่รถเลยนะครับผม แล้วก็ วิธีการจูนเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับผม ทุกคนจะเห็นนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ตัวสกรูจูนอากาศนะครับ ตัวนั้นนะครับ ก็ เราจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันดับแรกเราจะหมุนตามเข็มนาฬิกาจนสุดก่อน แล้วก็คลายออกมาสามรอบนะครับผม นี่นะฮะ หมุนทวนจนสุดเลย แล้วก็คลายออกมา หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นนะครับ เราก็ลองมาสตาร์ทนะครับผม อ่า จะสังเกตได้ว่ารถเดินเบาได้ปกติแล้วนะครับ อ่ะ ถ้ามันดับแบบนี้ แปลว่าน้ำมันมันยังหนาไปอยู่ ให้เราหมุนสกรูนะครับ สกรูตัวนี้นะครับ ออกอีกหนึ่งรอบนะครับผม มันไม่โฟกัส อาการเมื่อกี้ก็คืออาการที่น้ำมันหนาไปนะครับ เราก็ อ่า หมุนทวนเข็มนาฬิกาอีกหนึ่งรอบ แล้วก็มาสตาร์ทอีกหนึ่งครั้ง อ่า นะครับ รอจนกว่ารอบเดินเบาจะเดินนิ่งนะครับ เราไม่ต้องตั้งตัวตั้งรอบนะครับ เราแค่มาตั้งตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
Okay.
อ่า ถ้ารถเดินเบาพอใจแล้วเราก็ลองเบิ้ลดูนะครับผม อ่า ถ้าติดมือแล้วนะครับ ก็โอเคจบเลย แต่ถ้าไม่ติดมือเนี่ย ก็ให้เราจูนออกมาอีกครึ่งรอบนะครับผม นะ ถ้ายังไม่พอใจนะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ลองเบิ้ลดูนะครับ อ่า เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการจูนคาบูนะครับ ของเจ้าตัว Mio ฟีโน่ เดิมๆนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมใส่กรองเปลือยอยู่ อ่า รอบก็เลยอาจจะต้องใช้เยอะนะครับ ถ้าเป็นเดิมๆที่ใส่กรองเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ สอง รอบครึ่งถึง สาม รอบนะครับ standard ไว้ได้เลย แต่ถ้ารถที่ใส่กรองเปลือยเหมือนผมเนี่ย อากาศมันจะต้องการมากขึ้นนะครับ อากาศมันจะเฟ้อเอาง่ายๆ มันก็จะต้องมาจูนเพิ่มหรือลดลงอย่างละหนึ่งรอบ อาจจะจูนเพิ่มหรืออาจจะจูนลดอย่างละหนึ่งรอบ ก็แล้วแต่เป็นกรณีไปนะครับ ยังไงก็ลองไปจูนดูแล้วกัน สงสัยตรงไหนก็สอบถามได้ครับ วันนี้ สองหกหนึ่งศูนย์ ลาไปก่อน อยากให้ทำคลิปอะไรบอกได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ